เราจะมาทำเมนูที่สองกันชิ้นที่สอง คือส่วนนี้ เราจะนำมา ทอดสมุนไพร นี่ นี่ เยอะไป เยอะไปโอ้
โอ้
my god ปิดแก๊สอ่า โรย นี่ถั่วกับเม็ดมะม่วงไป นี่ ปลาเรนโบว์เทราต์สมุนไพร
สวัสดีครับผม m tave อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม m tave เราจะมาทำเมนูที่สองกัน เมนู ปลาเรนโบว์เทราต์เมนูที่สองแล้วนะฮะเราก็จะทำเป็น ปลา เรนโบว์เทราต์สมุนไพรนี่ เริ่มจากชิ้นที่สอง คือส่วนนี้ เราจะนำมา ทอดสมุนไพร กันนะครับ เริ่มจากเรามาดูเครื่องกันก่อนนะครับเครื่องสมุนไพร เครื่องสมุนไพรก็จะมีกระชายเนี่ยนะครับ ใบมะกรูดนี่ แล้วก็ตะไคร้ ใบกระเพรา กระเทียม พริกไทย ผงปรุงรส และนี่ก็จะเป็นถั่วกับเม็ดมะม่วงนะครับ ส่วนนี้คือแป้งข้าวเจ้า แล้วก็เกลือกับ ผงเอลซ่านะฮะ เราจะนำวัตถุดิบทั้งหมดนี้ ปรุงรส ให้กับชิ้นปลาก่อนนะครับ เริ่มจากการ หั่น เราจะหั่นชิ้นปลา ชิ้นนี้นะฮะปื๊ดนี่ หั่น สวย นี่ นี่คือชิ้นปลาที่เราได้ หั่นเป็นชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาคลุกเครื่องกัน ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปสว่าง แป้งข้าวเจ้า โรยครับโรย นี่คือพริกไทย อะไรนะ
ขยับเข้าไปใกล้หน่อย
ขยับ
ขยับโหลแก้วเข้าไปใกล้หน่อย
อ๋ออ๋อเห็นหน่อย
เออมันเซ็ง
นี่นะครับพริกไทยชูไปเลยนี่โอ้โห ต่อไปก็เป็นผง ปรุงรส พอดีพอดีนะครับแล้ว กระเทียมชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะฮะนี่
ตั้งน้ำมันก่อนไหม
ไม่ทันแล้ว เสร็จแล้วเราก็เติมเกลือนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยผงเอลซ่า เริ่มหน่อยพอ ตั้งน้ำมันก่อนนะครับ โอเค พูดจัง ตั้งน้ำมัน อืม ใช้น้ำมันท่วมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะคลุก เคล้าส่วนผสมเนี่ยนะฮะให้เข้ากัน
ขอขอเกลืออีกหน่อยได้ไหม
เค็มแล้วนะ
หรอ
จริงนะ ดูจากใส่ผงปรุงรสเมื่อกี้เค็มแล้วนะ ตามใจ
นิดนึง
ตามใจคุณธรรมดาบอกอยากได้เกลืออีกหน่อย เริ่มโอเค คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน
ไม่รีบขยำมันก็เละหมด
ใช่ตอนนี้ชิ้นปลามันจะคล้ายๆกับอ่ามันมันมันเราจะไม่ให้มันเป็นชิ้นนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับอะไรวะ
มัน
อ่าทอดทอดมันปลาแต่ติดหนังอะไรอย่างนั้นนะฮะ
แต่ไม่ได้เละขนาดนั้น
แต่เราจะไม่ขยี้จนเละขนาดนั้นนะ อืม
ตะหลิวอยู่ใส
ฮะ
ตะหลิวอยู่ใส
อยู่ที่นู่น
<laughs> เดี๋ยวทอดไปตะหลิวอยู่ใส
อืม โอเคครับ อืม อ่ะดูกันฮะ นี่คือ เนื้อปลาที่เราได้คลุกเคล้าแล้ว
Wow.
ต่อไปเราก็จะลงทอดแล้วนะครับ ทดสอบน้ำมันก่อน ยังไม่ร้อนนะนะฮะ
A few moments later.
โอเคลงทอดแล้วนะครับ ก็หยิบเป็นชิ้นไปเลย เป็นชิ้นๆไปเลยนะฮะ นี่ อืม
อันนี้คือร้อนไหมน้ำมัน
ร้อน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  เนื้อปลามันติดเครื่อง อืม ทำแบบนี้ <laughs>
ต้องระวัง
ลงไปเลย เด็ดที่เครื่องเด็ดที่เครื่อง
หอม
หอมใช่ไหม
อืมหอมกระเทียมหอม
อ้าว ไปอีกหนึ่ง ช่วยระหว่างที่รอปลาตรงนี้นะฮะสุกเราก็จะมาซอยสมุนไพรเริ่มจากนี่ ตะไคร้หรือคนเหนือเรียกว่าตะไคร้ สวย
ระวังเรื่องระวังแขนกับด้ามกระทะ
ฮะ เราก็ซอยละเอียดนะนะฮะ ตะไคร้แม่ กระชาย หัวแล้วว่า อ่า เนาะ อุ้ยหอม
หอมมากอยากกินเมนูนี้แหละ
อืม อืมนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมไว้
โอ้ทำไมมะกรูดเราไม่หั่นอ่ะ
ไม่หั่นอย่างนี้เลย
อ๋อ
นี่ หั่นไว้เรียบร้อย
อืม
หั่น เครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ เรามาดูที่ปลาเซ็ต อืม อืม นี่ อืม นี่
แค่โอ้แบบปีถ้าเครื่องมันลง
เออใช่ อ่า
นี่นะจะไปเอาถ้วยรองไว้ให้
อืม เนี่ย สีสวยเลยทีเดียว เราก็มาพักไว้ก่อนนะครับ นี่ ต่อจากนั้น เราก็ลงนี่ ของที่สุกช้าก่อนนะครับคือกระชายกับใบตะไคร้ นี่ ทอดให้ กระชายกับตะไคร้ หอม หอม แล้วก็ยกมาดู อุ๊ย น้องแนทมุมสูงให้หน่อยครับ
อืมเมื่อกี้ฉันก็เข้ากล้องสิ
เอออย่างเงี้ยเออ นี่ เสร็จแล้วก็ ลงกระเทียมต่อกันเลย นี่นะฮะ สร้างความตื่นเต้น แล้วเราก็เตรียมตัว อะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นกว่านี้ เราจะลง อุปกรณ์นี่กันแล้วนะครับ
แตกแน่
เสร็จแล้วก็นี่ นี่ เดี๋ยวไปโอ้ไม่ก็
ๆโอ้มา
ปิดแก๊สอ่า มา
ใบกะเพราสุกแล้วเหรอ
แล้ว
เออ
นี่นะฮะ สมุนไพรเดี๋ยว
อืม
เสร็จแล้วก็ ทางนี้เลยครับ อืม อืม ปั๊บ ปั๊บ อืม เนี่ยนะฮะโรย นี่ถั่วกับเม็ดมะม่วงไปอือเดี๋ยวนะเนาะ เฉียดของ มันเฉียด นี่ ออกมาเป็น นี่ ปลาเรนโบว์เทาสมุนไพรนี่นะฮะ อ้าว ถ่ายวน ใส่ที่นิ่งสูงๆเดี๋ยวฉันเอาไปครอบแถวหน้าปก แต่เราบอกแล้วเนี่ยที่ผมว่าแหละพี่น้องนี่จะแข็งเขาแล้วมันจะแข็ง
ใจขาค่ะ
โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเมนู ปลาเรนโบว์เทาสมุนไพรนี่ เมนูที่สองกันนะครับ นี่ปลาเรนโบว์เทาทอดสมุนไพร ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน เพื่อความเฟี้ยวฟ้าวนี่นะครับชิ้นปลา เราจะชิมกันสดๆก่อน อืม อืม คล้ายๆแบบ ไอตอนนึ่งเมื่อกี้ เนื้อมันจะ สุกแล้วมันคล้ายปลาทูแต่ถ้าทอดอย่างเงี้ยเนื้อเหมือนปลากระพงครับ แล้วหนังก็จะกรอบกว่าแล้วก็จะรู้สึกว่าติดมันกว่า ส่วน กระเทียมกับพริกไทยมันก็คลุกเคล้าอยู่ในแป้งนะครับอืม อืม อืมมันได้กระเทียม อืม อืม อืมกินแบบสามรส สูตรทางร้านอืม นะฮะอืม อืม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  อืม อืมอร่อยอืมอืมอีกทีครับ เบิ่นกันเข้าไป อืมอืม อืม เนี่ยครับสมุนไพรอืม อืม อืมอีกทีหอมดีครับ อืม อืม
เจริญอาหารละ
จะเป็นน้ำตาออกหน้า นี่ใบกะเพรา อืม อืม ชิม กระเทียมกับ ถั่วเม็ดมะม่วงฮ่าฮ่า ว้าว กลมกลมอร่อย ดีเยี่ยม ผ่านไปอีกหนึ่งเมนู ใหญ่ๆ เมนูต่อไปกันเลยนี่ นี่ คือ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ